ครับสวัสดีครับรวมศิลป์พระสมเด็จนะครับพระแท้พิสูจน์ได้พระแท้สายวิทยาศาสตร์พระแท้เซอร์ประเมินราคาด้วยหลักวิทยาศาสตร์เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับรวมศิลป์พระสมเด็จวันนี้ก็มาดูอีกหนึ่งองค์เนื้อหาวันนั้นหนึ่งนะครับของคุณ พีระนาท อุตสาหะโยธินจาก200 องค์นะครับเหลืออยู่แค่นี้ <laughs> นะครับนะฮะก็นะฮะเขาคัดมาเองแล้วนะฮะ คุณพีระนาทเนี่ย เป็นนักสะสมตัวยงนะครับน่ากลัวเลยนะครับอย่างเนื้อบางเนื้ออย่างเนื้อแบบนี้เราไม่ค่อยเคยเห็น นะครับหลายท่านบอกแค่นี้เหรอ ดูอย่างนี้เหรออ้าวนะครับนะฮะจำให้ได้นะครับเพราะเดี๋ยว วันข้างหน้านะครับ รวมศิลป์พระสมเด็จเนี่ยจะมีมันจะเป็นที่เดียวนะครับนะฮะมันจะเป็นมาตรฐานที่เดียวนะครับที่ใช้เรื่องวิทยาศาสตร์ในการตรวจสอบความ แท้เก๊ของพระเครื่อง ทุกชนิดนะครับตอนนี้เราคุยเราติดต่อไว้หมดแล้วแต่เราจะเริ่มหลักๆก่อนนั่นก็คือพระเนื้อผงพระสมเด็จ นะครับเริ่มเป็นหลักๆก่อนนะฮะ นี่ดูความบางเนื้อใช่ไหมฮะ นะคุณพีระนาทนี่เขา นะฮะอนาคตไกลนะครับท่านใดสนใจนะครับก็โทรไปคุยติดต่อเขาได้ 0953986975 นะครับ เดี๋ยว เอาเลยนะเนี่ยเนื้อจะนุ่มนะฮะแปลก นะฮะ นะ หัวไม่ได้นะครับเรื่องแบบนี้หัวไม่ได้นะครับนะเราทดสอบเนี่ย นะฮะถ้ามันผิดพลาดไม่ดีจริงเนี่ย เราก็เสียด้วยมันจะเสียกันหมด นะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ นะ อย่างนี้ดีไหมนะฮะให้ชัดๆไปเลยนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย นะเดี๋ยวมาดูกัน นะเดี๋ยวทิ้งไปสักครู่หนึ่งนะ พระสวยๆนั่นเลยนะครับเก็บไว้ดีนะครับอันนี้ก็ประเมินราคาไว้ที่ หลักหมื่น ต้นๆนะครับ นะหลักพันถึงหลักหมื่นต้นๆนะครับ นะฮะส่วนหลักล้านนั้นผมว่าน่าจะผ่านเนื้ออย่างเงี้ยนะฮะ บางทีเราไม่ค่อยเคยเห็นนะครับหรือดูน้องๆนะครับที่เข้ามาดูรวมศิลป์พระสมเด็จศึกษาได้เลยนะครับเราชี้กันให้เห็นเลยนะครับไม่มี มวยล้มต้มคนดูนะฮะชี้เห็นเลยนะครับเนี่ยนะมันไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์ นะปูนปลาสเตอร์เป็นสิ่งสำคัญในการทำพระเก๊ ในการทำพระส่งงานประกวดนะจำไว้เลย คาบกุคาบอะไรเนี่ยมันจะทำได้ต้องใช้ปูนปลาสเตอร์ใช้ผงปูนเปลือกหอยไปทำพระกุไม่ได้นะฮะไปปั้นเอาผงปูนเปลือกหอยไปปั้นใหม่แล้วอัดกุเนี่ยไม่ได้นะครับ เนยแข็งเคลือบคาราเมลคาบกุอะไรเนี่ยมันจะคนละเรื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะ ไอ้ขมิ้นเนี่ยมันจะบอกว่า นะเป็นพระที่ ผ่านอายุการ นะฮะหรือว่า ไม่ใช่ พวกสารประกอบของผสมหรือปูนปลาสเตอร์ปูนยาแนวตับแกปูนซีเมนต์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ ของคุณพีระนาถนะฮะอุตสาหะโยธินนะครับ นะท่านใดสนใจก็โทรไปคุยนะครับ 095 398 6975 นะครับ เอานะฮะ นี่ งง นะครับ สวยนะ ตรงนี้เนี่ย คืออย่างนี้เราด้วยประสบการณ์นะเราฝนเนี่ย คือถ้าเป็นสมเด็จเนื้อจะซุยนะซุยนุ่มนะฮะแล้วท่านระวังนะ เดี๋ยวท่านไปเผลอกดนะหักเลยนะ จำไว้นะครับเวลาเราทำอย่างนี้ไปท่านมีการเจรจาซื้อขายท่านก็ นะฮะดูได้ว่าเรา ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้นะครับเฉพาะวันนี้ นะฮะ100 กว่าองค์นะฮะผ่านอยู่แค่นี้นะครับ นะฮะ100 กว่าองค์เนี่ยถ้าคิดเป็นตัวเงินเนี่ยเท่าไหร่นะแต่เราไม่เอาไม่ทำนะครับ โอเคนะครับ